สวัสดีทุกคน พร้อมหรือยังที่จะดำดิ่งสู่เรื่องราวอันมืดมิด กดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องของเรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะคดีต่อไปนี้จะยิ่งน่าตกใจกว่าเดิม ดาราทีวีชื่อดังของมาเลเซีย รอยยิ้มของเธออบอุ่นหัวใจผู้ชมมากมาย แต่บนพื้นห้องในอพาร์ตเมนต์ของเธอ กลับซ่อนศพที่เน่าเปื่อยไว้ สาวใช้ของเธอชื่ออาฟิยา ถูกทรมานอย่างโหดร้ายจนเสียชีวิต ฟันของเธอถูกถอนออกทั้งเป็น ผิวหนังถูกน้ำร้อนลวก นี่ไม่ใช่พล็อตหนัง แต่เป็นคดีสยองขวัญที่เกิดขึ้นจริง ในรัฐซาบามาเลเซีย ปี 2021 อาฟิยา เด็กสาวธรรมดาจากอินโดนีเซีย เกิดปี 1993 ที่รัฐยะโฮมาเลเซีย พ่อแม่ของเธอเป็นผู้อพยพจากอินโดนีเซีย ออกจากบ้านเกิดเพื่อหาเลี้ยงชีพ วัยเด็กของอาฟิยาไม่มีความสุข แม่เสียชีวิตตั้งแต่เธอยังเล็ก พ่อพาเธอกลับอินโดนีเซีย ที่หมู่บ้านบรูคุมบาจังหวัดสุลาเวสีใต้ เธอเติบโตมากับญาติ พยายามเรียนจนจบชั้นมัธยมต้น แต่เพราะครอบครัวยากจน เธอต้องแต่งงานตั้งแต่อายุยังน้อย ปี 2016 อาฟิยาแต่งงานกับอัสการี ลูกพี่ลูกน้องของเธอ และมีลูกคนแรก เพื่อให้ลูกมีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งคู่ตัดสินใจกลับมาเลเซีย เพื่อหางานทำ อาฟิยาเริ่มทำงานเป็นสาวใช้ประจำบ้าน ส่วนอัสการีทำงานในสวนปาล์มน้ำมัน ลูกของพวกเขาอยู่ที่อินโดนีเซีย ฝากให้ยายเลี้ยงดู ชีวิตของอาฟิยาไม่เคยง่าย เธอเปลี่ยนนายจ้างหลายครั้ง ทุกครั้งเริ่มต้นด้วยความหวัง แต่สุดท้ายก็ถูกความจริงทำร้าย ปี 2020 เธอมาทำงานที่บ้านของเอดิกา เป็นสาวใช้ประจำบ้าน เธอคิดว่านี่จะเป็นงานที่มั่นคง แต่ไม่เคยคาดคิด ว่านี่จะเป็นจุดจบของชีวิตเธอ เอดิกา ชื่อที่ทุกคนในมาเลเซียรู้จัก ปี 2012 ตอนอายุเพียง 24 ปี เธอเข้าร่วมรายการมาเลเซียเชฟซีซั่น 2 ด้วยรอยยิ้มอันอบอุ่น และท่าทีที่สงบเยือกเย็น เธอชนะใจผู้ชมอย่างรวดเร็ว ผ่านด่านไปจนถึง 5 อันดับแรก ถึงแม้จะได้ที่ 4 ไม่คว้าแชมป์ แต่ความเป็นมิตรของเธอทำให้เธอกลายเป็นดาวเด่นในใจผู้คน เอดิกาไม่ได้มีแค่หน้าตา แต่ยังมีวุฒิการศึกษา เธอจบปริญญาโทด้านธรณีวิทยา จากมหาวิทยาลัยซาบา ทำงานเป็นวิศวกร ที่บริษัทน้ำมันแห่งชาติมาเลเซีย หน้าที่การงานมั่นคง ชีวิตดูสมบูรณ์แบบ เธอแต่งงานกับอัมรี ชายที่อายุมากกว่าเธอ7 ปี จากพนักงานสายการบิน ผันตัวมาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ทั้งคู่มีลูก3 คน 2 คนในนั้นเป็นฝาแฝดออทิสติก ในสายตาคนภายนอก พวกเขาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์อันงดงาม กลับซ่อนความลับที่น่าสยดสยอง วันที่ 13 ธันวาคม 2021 สถานีตำรวจปานัมปังรัฐซาบา เอดิกาและอัมรี เดินเข้ามาด้วยสีหน้าวิตกกังวล พวกเขาบอกตำรวจว่า เพิ่งกลับจากพักร้อนที่เมืองกุนดาซัง พบว่าสาวใช้อาฟิยา นอนหมดสติอยู่บนพื้นอพาร์ตเมนต์ น้ำเสียงของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ราวกับไม่รู้เรื่องรู้ราว ตำรวจรีบดำเนินการ พร้อมทีมแพทย์ มุ่งหน้าไปยังอพาร์ตเมนต์ในเมืองโกตาคินาบาลู ห่างจากตัวเมืองแค่10 นาที เมื่อตำรวจผลักประตูอพาร์ตเมนต์ กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อฉุนกวาดเข้ามา ในห้องนั้น ศพเปลือยครึ่งตัว นอนเด่นชัดอยู่บนพื้น ผมของเธอถูกโกนจนเกลี้ยง ร่างกายเน่าเปื่อยอย่างรุนแรง เต็มไปด้วยบาดแผล ศีรษะไหล่ข้อมือ แม้แต่รอบดวงตา บวมช้ำและมีรอยตัด ที่น่าสยดสยองกว่านั้น ริมฝีปากและปากของเธอ มีรอยฉีกขาดหลายแห่ง ฟันหน้า6 ซี่เสียหายหนัก2 ซี่บนสุด เหมือนถูกถอนออกด้วยกำลัง บาดแผลเหล่านี้ไม่มีร่องรอยการสมาน ชัดเจนว่าเกิดขึ้นก่อนเธอเสียชีวิตไม่นาน ตำรวจรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่การตายธรรมดา กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในห้อง บ่งบอกว่ามีคนพยายามทำความสะอาดที่เกิดเหตุ เพื่อปกปิดความจริง ศพถูกส่งไปโรงพยาบาล ดร.โนฮยา จาฟา ผู้เชี่ยวชาญนิติเวช เริ่มทำการชันสูตร เพื่อหาความจริงเบื้องหลังการตายของอาฟิยา ผลชันสูตรทำให้ทุกคนต้องสูดหายใจ สาเหตุการตายของอาฟิยา คือเนื้อร้ายอักเสบ การติดเชื้อแบคทีเรียร้ายแรง ที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ทำลายผิวหนังและเนื้อเยื่อใต้ผิว จนนำไปสู่ภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ระบบร่างกายของเธอ ล้มเหลวทั้งหมดจากเชื้อโรค นักนิติเวชพบว่า ร่างของอาฟิยา มีรอยไหม้และกระดูกหักหลายแห่ง บาดแผลเหล่านี้ เป็นหลักฐานว่าเธอถูกทารุณกรรมเป็นเวลานาน อาการบวมที่ศีรษะไหล่ข้อมือ รอยฉีกขาดในปาก ฟันที่หายไป ทั้งหมดชี้ไปที่ความจริง ว่าเธอถูกทรมานอย่างโหดร้าย ก่อนตาย นักนิติเวชคาดว่า อาฟิยาเสียชีวิต ระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 11 ธันวาคม หรือ 2-5 วันก่อนพบศพ เนื่องจากศพเน่าเปื่อยมาก บาดแผลนำใบหน้าทำให้แทบจำหน้าไม่ได้ สุดท้าย ตำรวจยืนยันตัวตน ผ่านกำไลข้อมือของเธอ กำไลนี้ เป็นสิ่งของส่วนตัวเพียงชิ้นเดียวที่เหลือ กลายเป็นพยานสุดท้าย ของโชคชะตาอันน่าสลดของเธอ การสืบสวนลึกขึ้น ตำรวจตรวจโทรศัพท์ของเอดิกาและอัมบรี ผลลัพธ์ชวนช็อก ในโทรศัพท์มีวิดีโอจำนวนมาก บันทึกภาพอาฟิยา ถูกทารุณกรรมอย่างทารุณ วิดีโอเหล่านี้ แสดงให้เห็นชัดเจน ว่าเธอถูกต่อยเตะ ถูกตีด้วยแท่งโลหะ ถูกราดด้วยน้ำร้อน ผมของเธอถูกกระชากลากไปมา ถูกตบหน้าอย่างโหดร้าย และถูกโกนผม ทั้งหมดนี้ มาพร้อมกับเสียงหัวเราะของผู้ลงมือ ราวกับเป็นเกมที่โหดร้าย ที่น่าสยดสยองยิ่งกว่า วิดีโอหนึ่งแสดงให้เห็น ปากของอาฟิยาถูกง้างออก คนหนึ่งจับหัวเธอไว้ อีกคนใช้คีม ถอนฟันของเธอออกทีละซี่ โดยไม่ใช้ยาชา มีเพียงเสียงครวญครางด้วยความเจ็บปวด และเสียงหัวเราะอันน่าสะพรึงกลัว วิดีโอเหล่านี้ทำให้แม้แต่ตำรวจที่ช่ำชอง ยังรู้สึกหวาดกลัว และกลายเป็นหลักฐานเด็ด ในการฟ้องร้องคู่สามีภรรยาเอดิกา อาฟิยา ในฐานะสาวใช้ประจำบ้าน อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกควบคุมอย่างเข้มงวด เธอหนีไม่ได้ ประการแรกคือ แรงกดดันทางการเงิน เงินเดือนของเธอ ถูกเอดิกาและอัมบรีค้างจ่ายเป็นประจำ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกในวงการสาวใช้ ภาระทางการเงินมหาศาลทำให้เธอต้องอดทนเงียบๆ ประการที่สองคือการตัดขาดจากสังคม คู่สามีภรรยาคู่นี้ ยึดโทรศัพท์และเอกสารของเธอ จำกัดการออกจากบ้าน ตัดการติดต่อกับโลกภายนอก เธอไม่สามารถขอความช่วยเหลือ หรือระบายให้ใครฟัง ที่น่ากลัวกว่าคือความกลัวทางจิตใจ การถูกทารุณกรรมอย่างต่อเนื่องทำให้อาฟิยาตกอยู่ในความสิ้นหวัง จิตใจของเธอ อาจถูกทำให้เชื่องจนหมด ไม่กล้าขัดขืน ไม่กล้าหนี เธอยังกังวล ว่าถ้าแจ้งตำรวจ อาจถูกส่งตัวกลับอินโดนีเซีย หรือถูกตอบโต้หนักกว่าเดิม ปัจจัยเหล่านี้ ขังเธอไว้ในอพาร์ตเมนต์ ราวกับนกในกรง จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิต หลังอาฟิยาเสียชีวิต เอดิกาและอัมบรี พยายามปกปิดอาชญากรรม พวกเขาเทน้ำยาฆ่าเชื้อ ลงบนศพ เพื่อกลบกลิ่นเน่า แต่กลิ่นเหม็นรุนแรงทำให้ซ่อนต่อไปไม่ได้ สุดท้าย พวกเขาเดินไปสถานีตำรวจ แสร้งทำเป็นเพิ่งกลับจากพักร้อน และตกใจที่พบสาวใช้หมดสติ พวกเขาเล่นบทนายจ้างผู้บริสุทธิ์ พยายามทำให้ตำรวจเข้าใจผิด แต่การแสดงของพวกเขาเต็มไปด้วยช่องโหว่ รายงานชันสูตร เผยรอยร้าวของความรุนแรงบนร่างอาฟิยา วิดีโอในโทรศัพท์ ชี้ตรงไปที่อาชญากรรมของพวกเขา ตำรวจลงมือทันที วันที่ 14 ธันวาคม เอดิกาและอัมบรีถูกจับ วันที่ 29 ธันวาคม ทั้งคู่ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม เผชิญหน้ากับหลักฐานแน่นหนา แต่พวกเขายังปฏิเสธ วันที่ 24 มิถุนายน 2024 ศาลสูงโกตาคินาบาลู เริ่มการพิจารณาคดี ผู้พิพากษาหลินและหลินเป็นประธาน อัยการดาเซีย ยื่นวิดีโอจากโทรศัพท์ เป็นหลักฐานสำคัญ วิดีโอเหล่านี้ไม่เพียงแสดงไทม์ไลน์ของการทารุณกรรมอาฟิยา แต่ยังพิสูจน์ว่า เอดิกาและอัมบรี มีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน ดาเซียย้ำว่า การตายของอาฟิยา ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่เป็นการทรมานโดยเจตนาต่อเนื่อง เธอขอให้ศาลลงโทษประหารชีวิต แม้ว่ามาเลเซีย จะยกเลิกโทษประหารชีวิตบังคับในปี 2023 แต่ผู้พิพากษายังมีอำนาจ ให้โทษประหารในคดีร้ายแรง ทนายของเอดิกา ชื่อรักบีซิง ไม่ใช่ทนายธรรมดา แต่มีตำแหน่งดาโต๊ะสี เขาพยายามปกป้องเอดิกาอย่างเต็มที่ โยนความผิดทั้งหมดให้อัมบรี บอกว่าอัมบรีเป็นตัวการ เอดิกาแค่ถูกบังคับให้ทำ เขายังเน้นว่า เอดิกาไม่มีประวัติอาชญากรรม และกำลังรักษาอาการซึมเศร้าและวิตกกังวล ที่สำคัญ เธอเป็นแม่ของลูก3คน ซึ่ง2คนเป็นฝาแฝดออทิสติก เขาใช้เหตุผลเหล่านี้ ขอร้องศาลให้ผ่อนผัน แต่ทนายของอัมบรี ชื่อรามสิงห์ ซึ่งมีตำแหน่งดาโต๊ะเช่นกัน ก็โต้กลับ บอกว่าเอดิกาคือตัวการหลัก อัมบรีแค่ถูกบังคับให้ตาม เขาย้ำว่าอัมบรีสำนึกผิด และมีภาระครอบครัว ควรได้รับโทษเบา ทนายทั้งสองฝ่ายขว้างความผิดใส่กัน ไม่มีใครยอมให้ลูกความ รับโทษหนัก บรรยากาศในศาลตึงเครียดจนน่าอึดอัด ก่อนการพิจารณาคดี คดีนี้ก่อให้เกิดความขัดแย้งในสังคม โดยเฉพาะวันที่ 26 เมษายน 2022 ศาลอุทธรณ์อนุมัติให้เอดิกาประกันตัว ทั้งที่ศาลสูงเคยปฏิเสธ แต่ครั้งนี้ ทนายของเธอใช้สถานะแม่ที่กำลังให้นมบุตร อ้างกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา จนได้ประกันตัว ด้วยเงินประกันราว 7,000 ดอลลาร์ และผู้ค้ำประกันในท้องถิ่น เอดิกาจึงออกจากคุก ได้อิสรภาพชั่วคราว พูดตามตรง ผลนี้ทำให้สังคมเดือด หลายคนรู้สึกว่า ถ้าเธอไม่ใช่คนมีชื่อเสียง ถ้าไม่มีทีมทนายที่แข็งแกร่ง คงไม่มีทางได้ประกันตัวง่ายๆ คนธรรมดาจะได้แบบนี้หรือ การตัดสินนี้ จุดกระแสความโกรธในสังคม หลายคนบอกว่า เอดิกาได้การปฏิบัติพิเศษ เพราะภาพลักษณ์และสถานะ ถ้าเป็นคนธรรมดา คงไม่มีโอกาสแบบนี้ แล้วไม่น่าเชื่อ ครึ่งปีต่อมา อัมรีก็ได้ประกันตัว ด้วยเหตุผลว่า การเตรียมพิจารณาคดีนานเกินไป เมื่อได้ยินแบบนี้ หลายคนด่าทอไม่หยุด ทุกคนตั้งคำถาม ระบบยุติธรรม เข้าข้างคนมีสถานะจริงหรือ คนธรรมดาจะได้แบบนี้หรือ วันที่ 20 มิถุนายน 2025 ศาลตัดสิน เอดิกาและอัมบรีมีความผิดฐานฆาตกรรม ทั้งคู่ถูกจำคุก 34 ปี อัมบรีถูกตีด้วยหวาย 12 ครั้ง แต่รู้หรือไม่ เอดิกาในฐานะผู้หญิง ได้รับการยกเว้นโทษทางกาย จุดนี้ทำให้เกิดความไม่พอใจใหม่ หลายคนรู้สึก นี่คือความเท่าเทียมหรือ นี่คือความยุติธรรมจริงหรือ ถึงแม้คำตัดสิน ดูเหมือนจะปิดฉากโศกนาฏกรรมของอาฟิยา แต่ความคิดและความโกรธของทุกคน ยังไม่จบลง คดีนี้เผยความจริงอันโหดร้าย ในมาเลเซีย แรงงานข้ามชาติอย่างอาฟิยา มีจำนวนมาก พวกเขาทำงานในบ้านนายจ้าง โดยไม่มีการกำกับดูแล หลายคนถูกยึดพาสปอร์ต ถูกค้างเงินเดือน ถูกจำกัดอิสรภาพ เมื่อถูกทารุณ แทบไม่มีช่องทางขอความช่วยเหลือ โศกนาฏกรรมของอาฟิยา ไม่ใช่เหตุการณ์เดียว ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คดีแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคดีถูกเปิดเผย แต่ส่วนใหญ่ถูกซ่อนไว้ในมุมมืด พูดถึงตรงนี้ มันทำให้ใจเย็นวาบ หลังคำตัดสิน องค์กรแรงงานและสิทธิมนุษยชน ออกมาเรียกร้อง ให้รัฐบาลผ่านร่างกฎหมาย คุ้มครองสิทธิแรงงานในบ้าน ร่างนี้ถูกถกเถียงมานาน แต่ยังไม่มีการบังคับใช้ ถ้าไม่มีการออกกฎหมาย แรงงานข้ามชาติในบ้าน จะไม่มีวันได้รับการคุ้มครอง เหมือนแรงงานทั่วไป เมื่อเกิดเหตุ โศกนาฏกรรมอย่างอาฟิยา อาจเกิดขึ้นอีก และถูกซ่อนไว้หลังประตูที่ปิดสนิท ทุกคนยังจำได้หรือไม่ เอดิกาในสายตาคนทั่วไป คือสาวหวานที่มีรอยยิ้มใจดี หลายคนคิดว่าเธอเป็นคนดี แต่ไม่น่าเชื่อ ในบ้านของเธอ เธอกลายเป็นคนละคน รอยยิ้มที่แสดงต่อสาธารณะ ซ่อนความโหดร้ายไว้ เธอและอัมรี ไม่เคยมองอาฟิยาเป็นมนุษย์ ใช้เธอเป็นที่ระบาย ตะโกน ด่า ตี หรือแม้แต่ทรมานพร้อมหัวเราะ ภาพเหล่านั้น แค่คิดก็ทำให้ขนลุก คดีนี้ ไม่ใช่แค่ความชั่วของสองคน มันเผยปัญหาสังคมที่ใหญ่กว่า แรงงานข้ามชาติแทบไม่มีสิทธิ์ อยากต่อสู้ก็ไม่มีที่พูด การคุ้มครองจากระบบยุติธรรม มักมีจำกัด พูดง่ายๆ พวกเขาเป็นกลุ่มที่เปราะบางที่สุด หนทางสู่ความยุติธรรม ยังอีกยาวไกล เรื่องราวของอาฟิยา คือตัวอย่างที่ชัดเจน เธอจากบ้านเกิด มาทำงานที่มาเลเซีย เพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่สิ่งที่เธอจ่าย ไม่ใช่แค่หยาดเหงื่อ แต่เป็นทั้งชีวิต และสุดท้าย เธอต้องเสียชีวิต มันน่าสะเทือนใจเกินไป การตายของเธอ ฉีกหน้ากากอันสวยงาม ให้เราเห็นความมืดที่แท้จริง การตายของเธอ บังคับให้เราคิด ว่าจะปกป้องแรงงาน ที่ถูกละเลยเหล่านี้ได้อย่างไร ถึงตรงนี้ อยากถามทุกคน คุณคิดว่า โทษที่เอดิกาและอัมบรีได้รับ เพียงพอหรือไม่ คุณรู้สึกว่าความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วหรือ หรือว่า สิ่งที่พวกเขาได้รับ ยังไม่สมกับความทุกข์ของอาฟิยา เชิญแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์เพื่อสนับสนุน